สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับผมก็เรามา เรียนรู้นะครับแล้วก็ติดตามพฤติกรรมราคา นะในตลาดทองคำแล้วก็ Bitcoin นะครับเหรียญ Spot BTC นะครับSpot BTC นะครับก็จากที่มีพฤติกรรม Breakout นะครับแต่ก่อนหน้านี้นะครับมีสัญญาณจบรอบไปแล้วนะครับช่วง ที่ผ่านมานะครับ เพื่อนๆที่ติดตามในเพจนะครับก็สามารถ ดูคลิปสั้นนะครับได้ในที่เพจนะครับ ส่วนช่อง YouTube นี้ผมก็จะทำเป็นการรวบรวมนะครับดูพฤติกรรมการจบรอบนะครับให้เป็นแนวทางอีกทีหนึ่งนะครับ Bitcoin นะครับ จริงๆอยู่ว่าตรงนี้นะครับเป็น swing low ที่มีนัยสำคัญนะครับ ระดับแนวรับสำคัญก็คือ มีจุด swing low มากกว่า 2 จุดนะครับ แล้วก็มีแท่ง breakout นะครับแท่งนี้ 13 นาฬิกานะครับ จริงๆก็ยังไม่ใช่เป็นสัญญาณเข้าเทรดเนาะเราอาจจะรอให้กราฟ breakout ขึ้นไปก่อนแล้วเกิดการย่อลงมา pull throwback นะครับแล้วเกิดสร้างให้ตลาดสร้าง swing low ยกสูงก่อนนะครับ ยกสูงเมื่อไหร่ก็พร้อมที่จะเข้าเทรดในฝั่ง long position หรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ตรงนี้ pattern H1 นะครับถึงแม้ว่าจะทำ triple top เนี่ยนะครับหรือว่าแนวรับที่มีนัยสำคัญเนี่ยแล้วก็ break out เนี่ยนะครับทำไมถึงยังไม่เป็นสัญญาณเข้า long position แนวโน้มขาขึ้นก็เพราะว่าในเมื่อเรามาดู D1 นะครับ D1 ยังเป็นกลุ่มของการไหลลงของแท่ง วันที่ 30 นะครับแล้วก็มาวันที่ 1 ตุลานะครับ วันที่ 2 ตุลานี้ก็ยังไม่แน่นะครับแต่ว่าก็หลุด low ของแท่งวันที่ 1 ตุลาแล้วนะครับ ก็ เราจะรอ ครบนะครับนั่นคือเห็น swing high ยกสูง swing low ยกสูงถึงจะเป็นการ มองว่าตลาดได้สร้างแนวโน้มพฤติกรรมขาขึ้นแล้วของตลาด spot นะครับ เมื่อเทียบกับช่วงนี้นะครับ เราเห็นว่า low ไม่ยกสูงเนี่ยแถวนี้ low ไม่ได้ยกสูงนะครับแต่ว่า low มันมีระดับ ที่มีนัยสำคัญหมายถึงว่าหลุดลงมาแล้วเกิดแท่งทิ้งไส้นะครับสร้าง swing low ไม่ทำต่ำโดยเราเน้นที่ราคาปิดเนาะนะครับปิด แล้วมีแท่ง breakout ที่ swing high คือแท่งนี้นะครับก็สามารถเข้าเทรดฝั่ง long position ได้ในวันที่ 26 นะครับ 26 เนี่ย26 กันยา 25 26 กันยาเพราะอะไรฮะเพราะว่าเมื่อเรามาดูแท่ง D1 นะครับ 25 26 กันยานะครับก็ยังเป็นกลุ่มของการไหลขึ้นอยู่นะครับ เนี่ยนะครับ ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับพักตัวไหลขึ้นพักตัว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 แล้วไหลขึ้น ตรงนี้เป็นกลุ่มการไหลขึ้นพัก เป็นกลุ่มของแท่งเทียนในการไหลขึ้นของแท่ง day นะครับเพราะนั้น สัญญาณโมเมนตัม นะครับที่ขัดแย้งกับ price ใน H1 หรือ H1 เริ่มไม่สร้าง swing low ยกสู่ยกทำต่ำหรือว่ามีระดับแนวรับที่สำคัญเนี่ยก็สามารถเข้าเทรดก่อนได้ นะซึ่งต่างจากตรงนี้นะครับ ในกลุ่มวันที่ 1 ตุลาเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ามีแท่ง breakout ด้วยแล้วก็ swing low ไม่ทำต่ำมีนัยสำคัญมากเนี่ยเป็น ที่ศัพท์ทางเทคนิคเขาเรียกว่า triple top เนาะ ทำจุดต่ำสุดที่มีนัยสำคัญ นะครับ ทิ้งไส้ทิ้งไส้ทิ้งไส้ขึ้น นะเมื่อ breakout ปุ๊บเนี่ยมันน่าจะเข้าอะนะครับ ตรงนี้เราก็จะรอให้สร้าง swing low ใหม่ก่อน ในเมื่อ D1 เนี่ยมันยังเป็นกลุ่มของ การไหลลงของแท่ง D1 อยู่นะครับ โอเคเนาะ ทีนี้มาดูทองคำ ทองคำก็จบรอบไปนะครับ เนื่องจากว่าแท่งวันที่ 30 ก็เป็นแท่ง bearish candle นะครับ ไหลลงของแท่ง D นะครับ มาดู D1 H1 H1 ก็มีสัญญาณเข้า short ตั้งแต่ช่วง breakout คือแท่งนี้ 12 นาฬิกานะครับ คลิป ในเพจนะครับ ผมก็พยายามพาติดตามนะครับ พาเรียนรู้ เพื่อเป็นแนวทางให้ในเกือบจะทุกวันแหละนะครับ ก็ไปติดตามดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ Breakout เสร็จปุ๊บ Swing High ทำต่ำแล้วพร้อมกับ Swing Low ทำต่ำก็เป็นจุดเข้า short Short เสร็จ Profit ยังไงก็ติดตาม Swing High จะต้องไม่ทำสูงขึ้นหรือไม่มีการ Breakout ที่ Swing High ใดๆนะครับ ก็จะมีแท่งนี้จบรอบนะครับ ทุกครั้งที่สร้าง Swing Low Swing High แล้วก็คอยเลื่อนเส้นกำกับ เพื่อเป็นแนวรับแนวต้านนะครับในการจบรอบ แล้วก็จุดในการเข้า short เพิ่มนะครับ แนวโน้มขาลง Breakout Swing Low ก็เอาไว้เป็นจุดเข้าเพิ่ม นะครับ Swing High เอาไว้เป็นจุด Take Profit นะครับ ล่าสุดมีแท่ง Breakout คือแท่งนี้ 12 นาฬิกาปิดสูงกว่า Swing High ของ H1 นะครับ คือช่วงวันที่ 1 เที่ยงคืนนะครับ 12 นาฬิกาเมื่อวานนะ ปิดสูงกว่าปุ๊บเป็นสัญญาณแรกนะครับ อนาคตไม่รู้หรอก แต่ว่าตรงนี้มันส่งสัญญาณแล้วมันเริ่มจะไม่ลงแล้วนะครับ สัญญาณที่ 2 ก็คือรอราคา price เนี่ย price ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ตรงเนี้ย price เนี่ยจะต้องทะลุ high ของแท่งที่ 12 นาฬิกาขึ้นไปได้ ถ้าทะลุได้เมื่อไหร่ปุ๊บโอเค ไม่ต้องรีรอแล้ว จบทั้งหมดเลยนะครับ จบทั้งหมดเลย ตรงนี้เรายังไม่มองขึ้นนะครับ เราจะรอให้ตลาดสร้าง swing low ใหม่ก่อน นะฮะล่าสุดยังไม่ได้สร้างนะครับ เป็นการไหลขึ้นต่อเนื่องแล้วมีการพักตัวอยู่ จนกว่าจะมีแท่งไหลลงนะครับ ถ้าแท่งนี้เนี่ยไหลลงแล้วนะครับ วันที่ 6 นาฬิกาเนี่ยแท่งที่ 6 นาฬิกาวันที่ 2 ปิดต่ำกว่า low แท่งที่ 5 นาฬิกานะครับ วันที่ 2เราก็จะรอให้เกิด throwback ย่อเสร็จก่อนนะครับ ย่อเสร็จแล้วเกิด bullish candle เมื่อไหร่ ก็คือจุด swing low ตัวใหม่ แต่ว่าจะต้องไม่ทำต่ำกว่า swing low ก่อนหน้าคือแถวนี้ ถึงจะเข้าเงื่อนไขแนวโน้มขาขึ้น เราก็มารอ break out ที่ swing high ก่อนหน้า นะครับ ตรงนี้จะเป็น ในการมองขึ้นในเมื่อแท่ง D1 ยังเป็น กลุ่มของการไหลลงอยู่นะครับ แท่งไหลลงพักตัว นะครับ ทีนี้เทรดสั้นเทรดสั้นเราก็สามารถที่จะเทรดได้ทั้ง swing high swing low ก็เกิดแท่ง bullish candle เมื่อไหร่ bearish candle เมื่อไหร่ของ H1 ก็ไปดูใน M1 นาทีหรือ M5 นาที สำหรับเพื่อนๆที่ชอบเทรดสั้นๆ แล้วก็ไปติดตาม price pattern ในรูปแบบเดียวกันนี่แหละนะครับใน M1 นาทีหรือ 5 นาทีก็ได้นะครับ คอยหา swing high swing low กำกับนะครับ แล้วก็ดูเป็น pattern ของ M5 หรือ M1 เพื่อไหลตามแท่ง H1 นะ ผมก็ทำคลิปไปเยอะมากแล้วแหละนะครับ ก็เป็นเรื่องเดิมๆนะครับ ไม่มีเรื่องอะไรแปลกใหม่หรอกนะครับ เพราะว่าอะไรฮะ เพราะว่าพื้นฐานของกราฟมันก็มีแค่นี้ Open High Low Close นะครับ แท่งเทียนมีแค่ 4 องค์ประกอบใน 1 แท่งเทียนนะครับ Open High Low Close มีแค่นี้จริงๆนะครับ เมื่อเรานำมาประติดประต่อกันระหว่างแท่งเทียน 2 แท่งขึ้นไป มันก็คือการไหลไง ไหลขึ้น ไหลลงนะครับ โดยใช้ High กับ Low เป็นแนวรับแนวต้านนะครับ Price ปัจจุบันเนี่ยก็คือราคาที่จะ ตัดสินว่าทะลุขึ้นหรือยัง หรือว่าทะลุลงหรือยังนะครับ แต่ก็ต้อง อาจจะต้องรอจบแท่ง breakout ก่อนนะครับ ตรงนี้ยกเลิกนะครับ ไม่ใช่แนวโน้มขาลงแล้วนะฮะ ก็พร้อมที่จะ คอยติดตามแนวโน้มขาขึ้น หลังจากแท่งที่ มีแท่ง breakout นะครับ แถวนี้ เราจะมารอ swing low ยกสูง ใน H1 นะครับ ต่อไป ตรงนี้อาจจะได้ profit อยู่ที่ราวๆ อันนี้ราวๆเท่าไหร่ 6,500 ประมาณ 2,000 กว่าจุดนะครับ ก็ถือว่าเยอะนะครับ 2,000 กว่าจุด ก็ติดตามไปงี้เรื่อยๆนะครับ ต้องฝั่งขึ้นแล้วฝั่งลง พยายามใช้ Money Management นะครับ แล้วก็พยายาม ทบทวนเรื่อง RR ratio นะครับ ความเสี่ยงต่อผลตอบแทน หรือว่า risk reward นั่นแหละนะครับ แล้วก็ควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้นะครับ พยายามอยู่กับปัจจุบันนะครับ อ่านกราฟอย่าอ่านเพื่อทำนายพยากรณ์อนาคตกราฟ มันไม่แน่นอนหรอก มันไม่แน่นะครับ มันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับ ไม่มีวิธีไหนที่จะ การันตีได้ว่ามันจะแม่นยำ 100% ไม่มีนะครับ กล้าท้าได้เลยนะครับ ลองเอาวิธีที่เราว่าแม่นเนี่ยไปย้อนดูกราฟ ย้อนหลังเป็น 10 ปีย้อนดูได้เลยนะ มันไม่ถูกหรอก 100% นะครับ เพราะนั้นสิ่งสำคัญที่จะให้เราอยู่รอดแล้วก็ ปลอดภัยได้ก็คือการใช้ Money Management นะครับ การคำนวณล็อตคำนวณ position sizing แล้วก็คำนึงถึงผลตอบแทนต่อความเสี่ยงนะครับ ต้องเอาให้ได้มากกว่า 1 เท่าขึ้นไป นะครับ ไม่ใช่ว่าลงทุนไป 1 ดอลลาร์หรือ 100 ดอลลาร์อย่างเงี้ยครับ ทีนี้เทรดทีเนี่ยนะครับ ก็ overtrade นะครับ แล้วก็เอากำไรแค่ 10 หรือ 20 ดอลลาร์ของ 100 ดอลลาร์อย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ในการเทรดครั้งเดียว นะครับ หมายถึงว่า 100 ดอลลาร์เนี่ยนะครับ เราเปิดทั้งหมดเลย หรือเทรดครั้งละ 5 ดอลลาร์หรือ 10 ดอลลาร์นะครับ เราก็เทรดเอาแค่ 1 ดอลลาร์ 2 ดอลลาร์ก็ไม่ใช่ มันผิดวิสัยของการค้าขาย ค้าขายก็คือเรา รับสินค้ามาเท่าไหร่ รับสินค้ามาสัก 10 บาท หรือว่า 50 บาท หรือ 100 บาทนะครับ ถ้าเรารับมา 100 บาท เราไปขาย 50 บาท 60 บาท มันก็ไม่คุ้มทุนไงนะครับ ไม่คุ้มไม่คุ้มทุน ต้องขายได้แล้ว ขายได้สัก 150 200 ขึ้นไป 300 ก็โอเคกำไรเยอะเลยนะครับ เหมือนกันการเทรดนะครับ กำไรสุทธิมาจากอะไรก็มาจากระยะ RR ratio ลบด้วย stop loss เราจะโดน stop loss กี่ครั้งก็ช่าง ได้กำไร profit R มากี่เท่าก็ช่าง เอานำมาคำนวณกัน มันก็คือกำไรสุทธิไม่ต่างจากการค้าขายทั่วไปนะกำไรสุทธิมาจากยอดขายลบต้นทุนนะครับ ต้นทุนเท่าไหร่ ยอดขายเท่าไหร่เอามาลบกัน นั่นคือกำไรสุทธิ ถ้าเป็นการเทรดนะครับ RR ratio เรา profit ดันได้กี่เท่าล่ะ กี่ R stop loss เราโดนกี่ครั้ง เอามาลบกัน นั่นคือกำไรสุทธินะครับ คิดอย่างนี้นะอย่าคิดว่ามันของฟรีไม่มีในโลกนะครับ คิดว่าจะแบบเอามาด้วยแบบฟรีๆอ่ะไม่มีนะครับ เราต้องแลกมาด้วยทุน stop loss ของการเทรดก็คือต้นทุน โดน stop loss ไม่ใช่เรื่องเสียหายหรือเรื่องที่น่ากลัว มันคือต้นทุนของการเทรดนะครับ ให้คิดอย่างนี้ คิดอย่างนี้นะ ลองไปทบทวนดีๆนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า ก็สวัสดีครับ